คำว่าพุทธศาสตร์ตัวนั้นก็คือ ชาวโลก ซึ่งมันจะมาคนละท่อนกับคำว่าศาสนานะ พอเวลากลับมาเป็นศาสนา มันก็คือ มันก็มีมนุษย์มนุษย์อยู่สามสี่กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นผู้นำ ผู้นำที่เขาเรียกกันว่าจิตวิญญาณจิตวิญญาณสารวัตรร้อยแปดที่เขาว่า ผู้นำที่ว่านี้ มันน่าจะอยู่ในประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ ของของการเป็นผู้นำ ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์นั้นน่ะ ก็ต้องมาแยกย่อยว่าใครคือหัวแถวหมายเลขหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องไม่รู้จะตามหายังไงแล้วครับก็คงจะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนักในการที่จะตามหาสิ่งที่ว่านั้นนะครับ แต่เอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมนะมั่งมั่ง ที่จะตามหา ให้เจอเจอ หมายเลขหนึ่งหรือว่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งซะเองก็โอเคนะใครทำได้ก็เชิญตามอัธยาศัยตรงนั้นนะครับ ทีนี้ ที่เหลือเนี่ยมีทั้งหมดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์นั่นนะ จะมีเท่าไหร่ไม่รู้บนโลก มันต้องมีหมายเลขหนึ่ง ในการที่จะเป็นตัวชี้นะชี้นำแล้วก็นำพา ให้จำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านั้นได้ รู้เหมือนกันเท่าเทียมกันไปด้วยกันในในใน ในบทบาทลีลาของ ของการที่บอกว่า รู้ตัวเองจนหมดตัวเองนั่นเองนะมนุษย์กลุ่มนี้เรียกว่าเป็นชาติสุดท้ายได้เลยประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ไอ้กลุ่มที่เหลือสิบมีตั้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเอาไงต่อก็ถือว่ามนุษย์ปกติทั่วๆไปธรรมดาธรรมดา ก็มนุษย์กลุ่มที่เหลือเนี่ย ถ้าหากว่า จะตั้งคำถามว่าปัญหามันมากมายก่ายกองเหลือเกิน สารพัดร้อยแปดปัญหา ปัญหาในตัวเอง ปัญหาในสิ่งแวดล้อมปัญหาคนใกล้ชิดใกล้เคียง ไปไหนก็มีแต่ปัญหา มีคนก็บอกว่าปัญหา ไม่ได้มีไม่ได้มีไว้เพื่อแบกเพื่อหามเนี่ย มันก็เป็นสำนวนนะเนาะเป็นโวหารก็ได้ ปัญหามีไว้ขบ ไม่พิจารณาไว้ให้แก้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นประจำวัน มันจะได้ก็สุดแต่แต่ก็บอกว่ามีไว้ให้ปรับแก้ จะปรับแก้ไงปัญหามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เอานะนะตามก็ตามตามร่องรอยที่จะซิว่ามันจะปรับแก้ยังไง ถึงจะปรับแก้ปัญหาก็น่าจะลงมาที่ปัญหาเฉพาะตัวเฉพาะตน มันคงจะเอาปัญหา โดยรวมของมนุษยชาติทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่เนี่ยมากองรวมกันแล้วก็ มาให้ทุกคนได้รู้ตามก็คงจะลำบากเอาเป็นว่าตัวใครตัวใครกันตรงนี้ในการที่จะมีปัญหาอะไรในแต่ละอย่างในแต่ละเรื่องอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ปรับแก้ไปตามบทบาทลีลาและสถานที่ณวันนั้นเวลาและสถานที่นั้นนะ เพราะฉะนั้นใครล่ะใครล่ะเป็นคนที่จัดสรรตรงนี้ได้ล่ะ
ขอเบรกนิดนึง
อืม
ก็ หน้าจอ หน้าจอไม่ได้ยินเสียงลุงหงอกหรอครับ ในทางมอนิเตอร์เนี่ยได้ยินชัดแจ๋วเลยนะ ชัดแจ๋วเลยนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ ยังไงยังไง ไม่ได้ลุงมันเป็นมอนิเตอร์ครับนี่ ท่านอื่นเป็นไงครับเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับท่านอื่น ท่านอื่นเป็นไงครับเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับท่านอื่น ก่อกวนหรือเปล่าครับอันนี้พอดีถามเรื่องทางการนะครับ ไม่ก่อกวนเนาะ
ก่อกวนหรือเปล่าครับ
ที่ลบหนึ่งนี่ก่อกวนหรือเปล่าครับ
ทางการนะครับ ก่อกวนเนาะ ที่ลบหนึ่งนี่ก่อกวนหรือเปล่าครับ
ทางมอนิเตอร์ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคุณลุงพูดหน่อยครับครับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ สี่สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวให้คุณแมนนี่ตัดสินนะครับเพราะว่าเอกฉันท์อยู่นะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับไม่ได้ยินกับได้ยินนะครับ แต่ว่าทางมอนิเตอร์เนี่ยทางต้นทางเนี่ยเป๊ะเลยเสียงชัดโป๊ะเลยเพราะเปิดจากเนี่ยครับดู ดูเป็นมอนิเตอร์เหมือนกัน แต่ต้องการเอาผู้ฟังเป็นหลักนะครับ โอเคต่อครับคุณลุง แยกให้ชัดก็คือว่าจากเสียงไม่เมื่อสักครู่ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่แต่ว่าคือ ประเด็นปัญหาคือว่าตอนนี้ในสังคมเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความผันผวนรุนแรงแล้วก็น่าจะไม่รู้ตัว คำว่าไม่รู้ตัวหมายความว่าจับของร้อนก็ไม่รู้สึกว่าร้อนจับของเย็นก็ไม่รู้สึกว่าเย็นนี่ก็นี่ก็เหมือนกับโวหารไม่ไม่รู้สึกได้ไง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้สึกแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรทีนี้พอไม่รู้สึกอะไรเนี่ยพอเนื่องจากไม่รู้สึกเสร็จปุ๊บ มันจะกลายเป็นว่าตอนนี้ล่าสุดแต่มันจับของร้อนมันเป็นเย็นของเย็นเป็นร้อนเพราะว่าในทีของมันมันอยู่ในที่เดียวกันอยู่แล้วโดยปกติตรงนี้ก็คงยากที่จะเข้าใจแต่ไม่เป็นไรเพราะมันต้องทำคลิปไว้ก่อนเพราะฉะนั้นน่ะ เอ่อปัญหาหลักใหญ่ใจความก็คือว่าความไม่เข้าใจในรูปแบบของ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 อะไรดีอะของภาษาแล้วกันต้องต้องบอกงี้ ไปจับโยงว่าปกป้องพุทธศาสนา เนี่ยปกป้องคำว่าปกป้อง ปกป้องยังไง และอะไรไปปกป้องหรือพุทธศาสนาเนี่ยถูกรังแกหรือยังไงเขาบอกหรือเปล่า นี่คือประเด็น อันต่อมาคือเงื่อนไขหลักใหญ่ก็คือน่าจะโฟกัสที่มนุษย์มากกว่าที่จะโฟกัสพุทธศาสตร์หรือศาสนา นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้น ถ้า เป็นไปได้ณจุดนี้ ผมว่า set up แรกเนี่ยนะครับเวลามาถามลุงเนี่ย มัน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 หลีกเลี่ยงตรงนี้ไม่ได้เลยมันต้องพูดล่ะว่า คนที่รู้สึกก็คือรู้สึกคนไม่รู้สึกก็คือไม่รู้สึกวันหนึ่งก็โอกาสที่จะรู้สึกก็รู้สึกก็คือว่า เงื่อนไขเดียวก็คือทำตัวเองให้เท่ากับการหมุนของโลกให้ได้แล้วมันจะรอดพ้นจาก ความย้อนแย้งโดยสิ้นเชิงในตลาดสดตลาดแห้ง จึงเนี่ยบอกว่านั้นต้องเป็น set up แรกว่าเอ้ยมันมันจะทำยังไงให้รู้สึกเท่าการหมุนของโลกแล้วมันจะ smooth เอง แล้วมันก็จะไม่หลอยไปตามอิทธิพลของสิ่งรอบตัว ที่มันเร้าอย่างรุนแรงตามเงื่อนไขโอ้โหตั้งหลายอย่างมาก เสร็จปุ๊บ ประเด็นหลักตอนนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของพุทธศาสตร์และก็ศาสนาเพราะฉะนั้นต้องจับแยกให้ครับมันปนกันไม่ได้มันแยกแยกตรงไหนมันรวมมันรวมกันยังไงมันใช้อย่างไรแล้วมันโดยใครก็ต้องบอกว่าเป็นมนุษย์ไปก่อน เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ครับ ก็ถ้าจะ แยกทีละข้อก็คงจะไม่ได้เพราะมันสัมพันธ์กันอยู่มันมีทั้งฟังก์ชันแล้วก็มี option ในที่เดียวกันเพราะฉะนั้น ถ้าเริ่มใหม่ set up ทั้งหมดลุงจะเริ่มต้นยังไงไปยังไงต่อครับ
ก็ต้องเอาไว้สองกองนะฮะ กองที่หนึ่ง คำว่าพุทธศาสตร์เนี่ย มันเป็นศาสตร์ของพระพุทธเจ้าให้ไว้กับชาวโลกเอาไว้กองหนึ่งโป๊ะ
ขออนุญาตคุณลุง ครับ
อันนี้ไม่ต้องไปแตะต้อง
ครับ
อ่าเพราะเป็นสิ่งที่มันเพียวตรงนั้นอ่ะ ทีนี้พอเราเป็นศาสนาปุ๊บ พอศาสนาปุ๊บก็ต้องถอยหลังมาหาว่าคำว่าศาสนาพุทธพุทธศาสนาเนี่ยนะ เขาเขาเขาสอนให้รู้เรื่องอะไรถ้าถามลุงมาบอกว่าสอนให้รู้เรื่องของธรรมชาติอ่า ไอ้ธรรมชาติจะเป็นเกิดแก่เจ็บตายหรือว่าธรรมชาติ ธรรมชาติก็แปลว่ามันทั้งตัวเรา ตัวเราเนี่ยคือธรรมชาติ นะสิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็ล้วนแต่เป็นธรรมชาติทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าว่าเข้าใจไอ้ธรรมชาติเสียแล้วเนี่ยคำว่าศาสนาเอาไว้กองทันทีเพราะศาสนาที่ศึกษาร่ำเรียนกันมาคือจดจดจำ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 ท่องท่อง เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาแบ่งศาสนาที่เคยร่ำเรียนกันมาเอาไว้กองหนึ่งพุทธศาสตร์กองหนึ่งศาสนากองหนึ่งไม่ถึงตัวเราทีเดียวครับตัวเราคือมนุษย์เพราะฉะนั้นเอามนุษย์กับมนุษย์มาคุยกันทีนี้เห็นไหม ถามว่า มนุษย์จริงๆเนี่ยมันถ้าจะเป็นเริ่มต้นคำแรกนะ ถ้าไม่เกิดมาเป็นมนุษย์มันก็ไม่มีทุกข์มันก็ไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยทีนี้พอเวลามันเกิดมาแล้วเนี่ยเจ็ดแปดพันล้านคนที่ว่าเนี่ยจะไงต่อก็ต้องมารับรู้ตัวเราเองเป็นหลักเป็นสรณะแล้วจึงจะเข้าใจตัวธรรมชาติที่แท้จริงที่แท้จริงออกมาได้เพราะฉะนั้นพอเวลารู้จักตัวเราที่แท้จริงออกมาแล้วมันสามารถเชื่อมต่อกับโลกใบนี้ได้คือเราคือโลกโลกคือเราเองจะเป็นหนึ่งเดียวกันถ้าใครก็ตามที่รู้ในภาวะนี้ มันก็ต้องรู้ผ่านความรู้สึกอย่างนี้นะความรู้สึกความรู้สึกมันเป็นยังไงทีนี้เอา ตรงนี้แหละฮะคนคนไหนทำก็จะได้คนไหนรู้ก็คือรู้ไม่รู้คือไม่รู้ ไม่รู้คือบอดอะไรอย่างนี้ดีกว่า ถ้ารู้คือแจ้งเลยประมาณนั้นนะครับ